ตอนนี้อาจารย์โชคนะจะมา ผัดป่านะจ๊ะซึ่งป่าแถวนี้ก็ มีแต่ผี ตามอาจารย์โชคมาสัมผัส ฟังผี
ตรงนี้เคยฝัง ผีใช่ไหมอาจารย์ แสดงว่าตอนที่อาจารย์มองเข้ามานี่เห็นใช่ไหมคะ
ใช่เห็นนานแล้วไปเดินมา
เป็นผีผู้หญิงหรือผู้ชายอาจารย์
อยู่หมดครับผม
อยู่หมด
ครับผม
มีกี่ตนเนาะ
เยอะครับผม
โอ้
แถวนี้เยอะ เขตบริเวณนี้เยอะ
อาจารย์โชคเขมรสุรินทร์มันเป็นป่าช้าร้างครับตรงนี้
ร้างนะครับนะครับเดี๋ยวมาดูว่าอาจารย์โชคมาทำพิธีเป็นยังไงบ้างเนาะ
อาจารย์โชคก็กำลังทำพิธีนะจ๊ะเรียกผีมาขอเลขนะจ๊ะแล้วอาจารย์โชคก็ หาข้าวนะจ๊ะก็จะมีข้าวเหนียวปลาย่างแล้วก็น้ำแดงน้ำเปล่า แล้วก็มีขนมนะจ๊ะก็ เอามาให้ผีนะจ๊ะมาเซ่นไหว้ผีจ้ะท่านผู้ชมซึ่งอาจารย์โชคบอกว่าจะเรียกผีมาขอ ตัวเลขเนาะจ๊ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะว่า อาจารย์โชคจะเรียกผีมาได้ ตัวเลขตัวไหนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เอาปลาย่างวางให้กับ เซ่นไหว้ให้กับผีนะ
ปลาน้ำปลาเป็นปลาเผานะครับ
ครับ
แล้วก็น้ำดื่มน้ำแดงนะครับมานะครับมา
ครับส่วนมาก
ให้เส้นไหว้
ปักลงตรงไหนน้ำจะพุ่งตรงนั้นนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะยันตาลิเกวิมาเนทีเปละเตจะกามิวนะกาโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนะกาโรอยัมมทันตา ปานมามิหังตัวจริยังปะสิติเมลือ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  ข้าพเจ้าขออาราธนาปุรุสีตาไปปุรุสีนาโรปุรุสีพิจโรกันปุรุสีตาบัวปุรุสีสมิปุรุสีปะไลโกปุรุสีปัจจุบันมงคลปุรุสีเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ในบริเวณนี้มากินของเส้นไหว้เด้อนี่มีข้าว มีขนมมีปลาแล้วก็มีน้ำแดง มาเด้อดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณนี้ มารับของเซ่นไหว้เด้อกินอิ่มแล้วให้มาบอกตัวเลขเด้องวดวันที่สิบหกเด้อดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณนี้จงมากินเด้อกินอิ่มแล้วให้มาบอกตัวเลขเด้อ มากระซิบบอกในหูซ้ายเด้อ
สี่เก้า
สี่เก้า
กระซิบบอกในหูซ้ายเลยบอกอาจารย์สี่เก้าหก สี่เก้าหก กระซิบบอก
หกแปด
หกแปดสี่เก้าหก
สี่เก้าหกหกแปด พิมพ์พิมพ์พิมพ์เนี่ยครับสี่เก้าหกกับหกแปด
สี่เก้าหกกับหกแปด
อาจารย์ไม่จุดเทียนเหรอ
มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีและดวงวิญญาณทั้งหลายที่ให้ตัวเลขมาแล้วขอให้มากินเหล้าเด้อนี่
สี่เก้าหกกับหกแปดนะครับ
ทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณนี้มากินเหล้าเด้อนี่
อาจารย์ไม่จุดเทียนบอก
ใช่คนแก่
ผู้ชายคนแก่
ผมยาวไหมคะ
ไม่ครับ คนแก่ผมขาว
ผู้ชาย
ใช่
ผมขาว
ก็ฟังตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่สมัยนั้นเพราะว่าดวงวิญญาณเขายังอยู่เขาอยู่บริเวณนี้
ค่ะ
ขณะนั่งตรงนี้ยังสั่นเลย
ตัวอาจารย์สันเนี่ยขนลุกไหมครับ
คนลุกก็สัมผัสได้
อืม
เพราะว่าตรงนี้มีแต่ผี
สี่เก้าหกบอกกับหกแปดใช่ไหม
สี่เก้าหกใช่ไหมอาจารย์
ให้ฟังเอาเพราะว่าเขาบอกแค่ครั้งเดียว
เขาให้บอกครั้งเดียว ใช่อ่ะลงพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่ครับ
ยังไงก็ขอให้ปังๆเด้อเพราะว่าบอกเขาหน่อยให้ออกหน่อย
นี่เป็นเสียงผีกระซิบนะคะท่านผู้ชม
จ้า
สี่เก้าหกแล้วก็หกแปดนะคะท่านผู้ชม ซึ่งอาจารย์บอกว่าผีจะบอกแค่ครั้งเดียวค่ะ
โอเค หมุนมาอ่าโอเค เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวมารอลุ้นกัน
สี่เก้าหกกับหกแปดได้ซูมให้ก่อนนิดหนึ่งโอเค
รอบจากนี้ครับ
โอเคครับ
หลังของอาจารย์นะครับ
สี่เก้าหกกับหกแปดนะครับ อาจารย์โชคเขมรสุรินทร์เดินทางมาที่พุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมา ที่ป่าช้าเฮียน สาธุสาธุจ้าสาธุนะครับผมทุกคนเลยนะครับ
สมัยสงครามโลก